กองทัพสหรัฐประกาศจัดการซ้อมรบทางอากาศครั้งใหญ่ในตะวันออกกลาง ขณะที่อิหร่านนะคะก็มีการออกมาเตือนว่าพร้อมตอบโต้ทุกประเทศที่ให้สหรัฐใช้พื้นที่เป็นฐานโจมตีค่ะ ศูนย์บัญชาการภูมิภาคกลางของกองทัพสหรัฐประกาศเตรียมการจัดการซ้อมรบทางอากาศครั้งใหญ่ทั่วตะวันออกกลาง เพื่อแสดงขีดความสามารถในการวางกำลังและการคงอำนาจการรบ โดยความเคลื่อนไหวนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่กองเรือบรรทุกเครื่องบิน USS อับราฮัมลินคอล์นค่ะเดินทางถึงพื้นที่ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดกับอิหร่าน สำหรับการซ้อมรบในครั้งนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อการสาธิตการกระจายกำลังทางอากาศอย่างมีนัยสำคัญค่ะแม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยวันเวลาและสถานที่ที่แน่ชัดแต่ก็ถูกมองว่าเป็นสัญญาณเตือนโดยตรงไปยังศัตรูในภูมิภาคขณะที่ประธานาธิบดีมาซูด เปเซสเคียนผู้นำอิหร่านออกมาตอบโต้ว่าการข่มขู่ของสหรัฐมีแต่จะทำลายความมั่นคงและสร้างความไม่สงบให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ทางด้านกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านนะคะก็มีการประกาศคำเตือนไปยังประเทศเพื่อนบ้านโดยระบุว่าหากรัฐใดอนุญาตให้สหรัฐใช้ดินแดนน่านฟ้าหรือน่านน้ำเพื่อเป็นฐานโจมตีอิหร่านจะถูกตราหน้าว่าเป็นศัตรูทันทีส่งผลให้ชาติพันธมิตรอย่างซาอุดิอาระเบีย UAE กาตาร์และโอมานต้องรีบออกมาแถลงยืนยันว่าจะไม่อนุญาตให้ใช้ฐานทัพในประเทศเพื่อเปิดฉากโจมตีเตหะรานค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีความเคลื่อนไหวจากสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง The New York Times ค่ะมีการเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกว่าฝ่ายบริหารของสหรัฐได้รับรายงานข่าวกรองที่ชี้ว่ารัฐบาลเตหะรานกำลังอยู่ในสภาวะอ่อนแอที่สุดนับตั้งแต่การปฏิวัติปี 2522 ซึ่งอาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้เกิดความพยายามสั่นคลองอำนาจของอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมนีอีผู้นำสูงสุดของประเทศในระยะเวลาอันใกล้นี้ค่ะ
ก็พ่อใหญ่ทรัมป์ เขย่าโลกเลย
ค่ะ